สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็อยู่ที่หลวงพ่อปลดหนี้วัดห้วยน้ำทรัพย์ หรือวัดพระธาตุวาโยนะครับ สำหรับวันนี้ เป็นวันพฤหัสบดีนะครับ ผู้คนหลั่งไหลกันมา กราบหลวงพ่อปลดหนี้กันเยอะมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันดูครับ ดูผู้คนที่หลั่งไหลกันมา กราบขอพรหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ พ่อปลดหนี้ก็จะประดิษฐานอยู่ใน วิหารนะครับ ให้ชม ปริมาณของ ผู้คนที่มา สักการะหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ
โผล่เข้ามาปุ๊บจะเห็นลุงเลยไง
ที่ขายมันเถียงกันหนูใหญ่เลยแม่
โอ้
บอกว่าวันนี้ลุงไม่มาแล้วมั้ง
ร้านนี้จำหน่ายปลาสลิด
เลยต้องมานี่มีที่จะขาย
ฮัลโหล ขายผักจ้าขายผัก อันนี้ก็ร้านอาหารตามสั่งนะคะ มีน้ำมะพร้าวมีน้ำอัดลมถวายพระพิฆเนศนะจ๊ะ
ค่ะขนมนางเล็ดจ้า ของฝากนะคะหวานกรอบทุกชิ้นจ้า รับประกันความใหม่เลยค่ะ ชิมได้นะคะ
ด้านนี้ก็จะเป็น
ทำโลโก้ติดถุงของป้าตุ๊
พระพิฆเนศนะครับ
วาโยของฝาก
นอกจากจะเป็นพวกเสื้อผ้า ของกินก็มีจำหน่ายนะครับ นี่ก็จะเป็น หมูย่าง
ข้าวเหนียวหมูทอด
เอาหมูทอดโทษทีครับ แล้วก็จะเป็น
ปลาร้าบองปลาร้าสับ
โอ้โห ปลาร้าบองหรือแจ่วบองเนาะ อยู่ด้านหน้าเลยครับ ด้านนี้ก็จะมีป้าจ่าง มีปลากิมไข่เต่า
จากปลาเค็มไข่เต่าจ้า หนูอบโอ่งก็มีนะคะ
นี่คือ หนูอบโอ่งโอ้โหอบหนังกรอบเลยครับ นี่นะครับ ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
140 160จ้า
แล้วแต่ไซส์เนาะ
แล้วแต่ไซส์ค่ะ
ครับ หน่อไม้ก็มี หน่อไม้สดๆเลยครับ ส้มโอครับ
โอนหวานจ้า
แล้วน้องก็เดินมาหาพี่
นู่นนะครับ โอ้โห เมื่อก่อนนี้ตอนนี้ผมมาเนี่ย มีแค่ 2-3 ร้านเองนะครับ ตอนนี้ น่าจะคร่าวๆเนี่ย เกือบ100 ร้านแล้วนะครับ โอ้มะละกอครับ ลูกเบิ่มเลย
เอาอะไรคะ
โตเกียวจัมโบ้นะครับ
สวยค่ะ ขอบคุณค่ะ
แรกคุณนาย ผบมา
อันนี้ขายทุกวันป่ะครับเนี่ย
ขายทุกวันค่ะ
ทุกวันเลยนะครับ แต่เสาร์อาทิตย์นี้คนน่าจะเยอะกว่านี้อีกเยอะเนาะ
เยอะค่ะ เสาร์อาทิตย์ไม่มีที่เดินหรอกค่ะ
เสาร์อาทิตย์ที่จอดรถก็ไม่มีที่เดิน
<laughs> นี่ครับเป็นอีกหนึ่งวัดที่ตอนนี้กำลังมาแรงเลยนะครับ วัดพระธาตุวาโยหรือวัดห้วยน้ำซับ โอ้ร้านนี้ ไก่ ไก่อบโอ่งรุงมิตรนะครับ บริเวณนั้นนี้ก็จะเป็น หลวงพ่อใหญ่นะครับ ที่ ผมเคยมากราบเมื่อหลายปีที่แล้ว นะครับ ฝั่งนู้นมีหนมครก เดินข้ามไปดูหนมครกกันครับ นี่ก็เป็น สับปะรดกวน
มีตามป้ายเลยค่ะ
ครับ
จ้า
ทำไมสับปะรดต้องกวนด้วยล่ะครับ
อ๋อสับปะรด
ฝรั่งกวนไม่ได้เหรอ
หมู่บ้านเราเนี่ย เราเป็นเมืองสับปะรด
ครับ
เราเลยต้องทำขึ้นชื่อหน่อยนึงว่าเป็นของฝากนะคะ อร่อยและทำสะอาดมากอร่อยนะคะ
ครับ คือแม่ค้าไม่ทันมุกผมนะครับ <laughs> พ่อค้าขำ
อ่ะฝั่ง25จ้า
อันนี้เป็น ขนมครกสูตรจากที่ไหนครับเนี่ย
อ๋อของป้ากับลุงครับ
25 บาทสิของร้อย
หอมมากเลยครับ นี่ฮะ ขายทุกวันเปล่าครับ
ทุกวันค่ะ
ทุกวันเนาะ
แต่ชิมได้นะคะหวานมันทำ
จะหยุดเฉพาะวันที่หยุดเนาะ
จ้าวันไหนหยุดก็หยุดเนาะ
เอาไปลองชิมหน่อยสักกล่องหนึ่งครับ
ได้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 เดี๋ยวเอาร้อนๆให้
รวมไหม
เอาเป็นไส้รวมนะครับ
เดี๋ยวเอารวม ได้ค่ะได้ค่ะ อันนี้เป็นของฝากจากหมู่บ้านเรานะคะแม่บ้านเขาทำแล้วก็
อ๋อ
ผ่านการคัดกรองอย่างดีพี่
ครับ
สะอาด
ฮัลโหลว่าไงครับ ครับผม ว่างครับ อยู่วัดห้วยน้ำทรัพย์ ใช่ ใช่ครับผม
ค่ะ
มาชมกันต่อครับ ผัดหมี่
ผัด
ขนมจีน ใครที่ไป ไหว้พระแล้วหิวแล้วก็ แวะมาหาอะไรทานกันได้นะครับข้าวโพดต้ม มะขามป้อม
อันนี้มันแก่แล้วน้ำดอกไม้
แก่แล้วจ้ะ
กำลังอร่อย
อืม
อยากได้
กำลังเข้าแล้วนะ
อมเปรี้ยวหน่อยครับ
เนี่ย
อย่างนี้มันจะติดออกหวานหน่อยหรือไหม
ใช่ครับมันใกล้สุกแล้ว นะอร่อยหน่อย
เป็นเนื้อแข็งแล้วด้วยยังแข็งอยู่
ยังครับ
เห็นปะ
ยังเป๊ะ
อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหม
ไม่ใช่ครับนี่คนละอย่างอันนี้ ขมิ้น
แก้วขมิ้นอ่ะ
อ๋อแก้วขมิ้น
แก้วขมิ้นครับ
เอาแก้วขมิ้นดีกว่า
ครับ
โลนึง
แก้วลองดูอันนี้บ้าง
สุกแล้ว
ไม่สุกนานนะ
ไม่สุกหรอกครับ
กำลังดีอะอร่อย
แก่กำลังนั่นเลยอร่อย
ก็อย่างละโลแยกกันไป
เรื่องมันเลยจ้ะ
น่าจะหนักนะเนี่ย
อืม
3 ลูกก็โลแล้วมั้ง
ใช่
ร้านนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นนึ่งนะครับ ลูกชิ้นนึ่งนี่ก็ดีต่อสุขภาพเนาะเพราะว่าไม่ได้ใช้น้ำมันทอด ไอ้จะเป็นไข่ข้าวนี่นะครับ ไข่ข้าวไข่ละ5 บาทไข่ล้างนาง10 บาท นี่ก็เป็นไข่ทรงเครื่อง อันนี้เขาเรียกอะไรนะกำลังฮิตเลยครับ ผมกลัวเรียกชื่อผิดนะก็เลย ขนุนนะครับ
น้องขึ้นหลอดใหม่แล้วลากเดินดีมากเลย ถามได้นะจ๊ะ ข้าวหลามถามได้นะจ๊ะมีรังขาวเลย35 3ไม้100เลยข้าวหลามไปไหนดีจ๊ะ
ข้าวหลามขนมจากนะครับเจ้านี้
35 3ไม้100จ้ะ
แม่เพนซินี
อันนี้50 3ไม้120อันนี้400พี่ยังไงดีร้านขาว เลือกก่อนเลย
มะม่วง20 บาทจ้า
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับ หลวงพ่อปลดหนี้วัดห้วยน้ำทรัพย์หรือวัดพระธาตุวาโย ตอนนี้ผู้คนก็ ศรัทธากันมหาศาลนะครับเนื่องจากเข้ามา2 งวดละรางวัลที่1นะครับ คลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้มีคลิปใหม่ๆให้ได้ชมกันเรื่อยๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ